แล้วก็จะมาทำเป็นน้ำพริกปลาร้านะคะ เดี๋ยวแกะหอมก่อนแกะหอมแกะกระเทียมให้เสร็จก่อน
ทำไมนะ
หอมหอม
มันต้องอันเนี้ย
หอม
หอม
ใช่
อันนั้นนะ
หอมหอม แล้วก็
มันจะมีลาพี่หัวตำ ความหอมอ่ะ
มีแกะไหม
มีม้าด้วยละ
โอ้ ไม่โดนจับหรอ
ขันกันเหลือเกินเลยขันกันเหลือเกินมีม้ามีลามีแกะ พี่ว่าน่าจะมีเค็มบ้างแหละ
อะไรเราไม่ได้กินน้ำนี่ซะหน่อย
ถ้าไม่เค็มอะ
โคล้มถ้วยไปแล้ว
ล็อกไว้อย่างแน่นไม่ต้องห่วง
ถ้าไม่เค็มนี่คือผิดปกตินะ
แล้วเราเอาไปคั่ว
กล้วยเหรอ
ใช่ใช่
คั่วก่อนแล้วก็มาตำ
ใช่แล้ว
แล้วตามก่อนกล้วยได้ไหม
เอาที่พี่สบายใจ
อันนี้เดี๋ยวเราจะคั่วพริกสาบแช่ง
เผาพริกเผาเกลือ
เผาพริกเผาเกลือ
ต้องใส่เกลือไปด้วยปะเนี่ยหรือไม่ต้อง
จะเผาพริกเผาเกลือเหรอ ไม่ต้องใส่หรอก อันนี้ก็จะเป็นหอมกระเทียมนะคะใส่คั่วทีเดียวเลย อันนี้เราก็จะคั่วแบบให้มันไหม้หน่อยๆเนาะ ให้มันหอมๆใช่ไหม
ใช่
หรือจะเอาไหม้เกรียมเลย
หอมอ่ะ หอมหอม
ก็หอม ก็หอม
หอมหอม
แต่อีกหน่อยก็คือไหม้อ่ะ
มันจะไหม้แล้วแหละ
<laughs> อันนี้เราไปคั่วเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ตำ สูตรเราก็จะมีแบบ อูมามิกลมๆมีไหม้ก็จะขมนิดๆ
ส่วนใหญ่ไม่อยู่ในครก
<laughs> นั่นไง
ผมนอกครก
เหลือ
หนูว่าครกมันเล็กไปต้องซื้อครกใหม่ละ
พอยัง อันนี้เดี๋ยวเรา ต้มน้ำปลาร้าก่อนนะคะ ให้มันสุกก่อน พอแล้วมั้ง
พอแล้วมันเดือดแล้ว
เชื่อแล้วป่ะเดี๋ยวเราใส่ครก ใส่เลยนะ
โครม
อันนี้เดี๋ยวใส่ชิ้นปลาร้าไปนะคะ เป็นตัวตัว
หมด
หมดไปก็ได้
แล้วก็ ใส่ชูรสนะคะ
น้ำตาล เบา
พอยัง
หมดเลย
เบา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 
หมดเลย
หมดเลย
โอ้โห
โอเค อันนี้ก็ ใส่น้ำตาลนะคะหมดปะ
ไหน
ร้อนไหม
ไม่เป็นยังไง ทำหน้างั้น
เค็มปีเลยอะ
ใช่หรอแล้วเราใส่น้ำตาลอีก
แต่มันอร่อยนะ อร่อยแต่เค็ม
ใส่น้ำตาลไปอีก
แต่มันเค็มไปหน่อย ดีกว่าเดิม
ขอยัง
พอแล้วพอแล้วอร่อย
อืม อึ่งเหรอเออ
เมนูต่อไป
ต้มเออ
ใช่อึ่งเลย
อึ่ง
อึ่ง เสร็จเรียบร้อยนะคะน้ำพริกปลาร้า
พร้อมรับประทาน
ใช่ หนูเป็นคนแบบขี้เกียจมากเลย ทำกับข้าวอ่ะ มันเหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยไหมทำกับข้าว ลองฝีมือเรา
<laughs> ไม่กล้ากินเลย
หอม
อร่อย
อันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้านะคะ นี่ เพิ่งหัดทำครั้งแรกด้วย
อันนี้หลักข้าวหัวปะเนี่ย
ใช่ หนังข้าววัวพี่อ่ะ
มันได้ขี้งวงไงมันเลยงาม
อร่อยไหม มันก็พอได้อยู่แต่มันเค็มอ่ะ เค็มมาก น่าจะเค็มที่น้ำปลาร้าแน่เลย ใช่ไหม
ตัวด้วย ตัวเค็มกว่า
ถ้าจิ้มกับข้าวเหนียวอ่ะ อร่อย เผ็ดปะ
หืม
เผ็ดไหมพี่อ่ะ
อืม อร่อย
อะไรอร่อย
มันจะกินเนื้อ
ปลาร้า เขาเรียกเหมือนเผ็ดนะ
ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ด
ต้องปลากระดี่
ใช่ปลากระดี่อร่อย เดี๋ยวเราไปจับปลากระดี่ดิมาทำปลาร้ามั่งดีกว่า
อยากกินตัวเล็กๆอ่ะ
มันไม่มี มีแต่ตัวใหญ่
หนูแล้วเค็มเลย เป็นไง
เผ็ดเป
เพื่อนหนูยังไม่เค็ม
หนังเค็มอ่ะ
ผักบุ้งอย่างกรอบอ่ะ
อืม เดี๋ยวขอตัวแล้วหัว กินปลาร้าก่อน
สนใจเสื้อทักแชทเพจมาได้เลยนะคะ
ใช่
คนนี้ใส่สีเดียวกันหมดเลยอะสีขาว
มีคนเห่อเสื้อใหม่คน
ไม่ได้เค็ม กินไหม
เสื้อก็มีทั้งสีขาวสีดำนะคะ แล้วก็มีแขนสั้นแขนยาวแล้วก็
ไม่ได้อะ
เอาน้ำ
มีตั้งแต่ไซส์
ไม่เผ็ด
XS ถึง 5XL เลยนะคะ ไปละ จะขอตัวกิน พริกปลาร้าก่อนนะคะ กำลังแซ่บเลย